ขึ้นไปด้านบนได้นะบนโน่นนะ ไปทางเนี้ยเดี๋ยวขึ้นไปครับ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปตรงนี้เลยครับ นี่ฝนก็จะตก รีบๆขึ้นนะครับผม จะพาเพื่อนๆไปชมด้านบน ก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ขึ้นได้เลย ด้านนี้เป็นที่เก็บหนังสือ ขึ้นทางไหนอีก ขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ ขึ้นได้แค่นี้เหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้หรือเปล่า ขึ้นนี่ขึ้นนี่ครับเพื่อนๆ นี่เลย ขึ้นทางได้ขึ้นได้ไหม นี่ก็ขึ้นได้ เดี๋ยวชมวิวแบบข้างบนเลยนะครับ ถึงแล้วชั้นสูงสุด นะครับ ตรงนี้เลย นี่เลยครับโอ้ ขึ้นมานี่นะครับผม จะเป็นรูให้เราชมวิวได้ เล็กๆครับ เห็นนะ เห็นดอยสวยกับวัดนะครับ นู่น นั่นก็คือดอยเขตอำเภอแม่สวยนะครับ ทางโน้นนะ ดูทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งของถนนนะครับ ที่มาจากอำเภอพาน ขวาไปพานครับซ้ายไปเมืองเชียงรายนะครับผม นี่นะ รถลาวิ่งกัน นี่ นะครับผม สวยไหมครับสวยเนาะ สวยดีสวยดี แต่ก็เหนื่อยพอสมควรครับนิดหน่อย ไปครับลง ก็เรียบร้อยครับ ไปครับ กลับเชียงรายกันนะครับผม ฝนก็ เริ่มตกแล้ว กลับเชียงรายกันดีกว่า เห็นไหมครับ ผีเสื้อสมุทร สัญลักษณ์เลยนะครับถ้ามาวันนี้ เห็นผีเสื้อสมุทร อยู่ด้านซ้ายมือครับ เดี๋ยวขอ ขับรถ กลับเชียงรายก่อนนะครับผมฝนตกแล้วครับ เห็นนะ